สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ แปด กับ หนึ่ง สี่ กับ เก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก แปดเก้า หนึ่งก็หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นะ แปดหนึ่งห้า สี่หนึ่งเก้า แปดสี่สอง สี่หกแปด จับเอาแนวตั้งเลยนะ แปดหนึ่งห้า หกเก้าสาม หนึ่งสี่สองเนาะ สี่แปดหก สี่แปดสอง แปดสี่สอง ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสี่สี่แปด แปดเก้าเก้าแปด หรือจะแปดหกเก้าอย่างนี้ก็ได้นะ แปดหนึ่งหก แปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งสี่ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ